สรุปแล้วคือยังไงความสัมพันธ์ของเรากับเจอครับผมยังไงดีครับเป็นเรื่องจริงใช่ไหมคะอะไรนะครับเราคือเรื่องจริงเรื่องจริงคืออะไรครับที่ได้ฟังมาคืออะไรครับเรื่องจริงคอนเทนต์เรื่องจริงเรื่องจริงที่ได้ฟังคืออะไรครับเรื่องจริงก็คือเป็นแฟนกันไปไปโอ้ยังยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็รู้จักน้องแล้วก็ได้คุยกันหน่อยนี้ครับคุยกันนี่คือคุยสถานะเรากับเขาแบบในเล็กตัวต่อตัวหรือว่าคุยผ่านผู้ใหญ่ อ๋อคุยเจ้าตัวทำไมลิ้นมันกันอะก็มีคุยตัวต่อตัวครับก็มีคุยเพราะปรึกษากันเพราะว่าน้องเขาเป็นสายวัฒนธรรมแบบนี้แล้วเราก็ได้เจอน้องได้ขึ้นเวทีด้วยแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนว่าเฮ้ยของเขาเป็นอีกตลาดหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็แลกเปลี่ยนการทำงานกันแบบนี้ครับผมคุยเฉพาะเรื่องงานร เลยนะเรื่องอื่นมันก็ต้องมีเรื่องอื่นบางคนเราคุยไปจะคุยเรื่องงานเหรอจริงๆเจ็ดรต้นมาจากช่อดอกไม้สีม่วงที่ไปแสดงพันดีกับเขาถูกไก็ด้วยครับเพราะว่าจริงๆแล้ววันนั้นเป็นช่วงทามิ่งที่เราได้รู้จักกันแล้วก็เป็นจังหวะเวลาของชีวิตเขาที่แบบเปิดวงพอดีแล้วก็ได้มีโอกาสได้ให้ช่อดอกไม้นะครับก่อนหน้านั้นเคยติดตามผลงานน้องเขาอยู่แล้วมาเลยก็เห็นอยู่ครับอยู่แต่แต่ก็ยังไม่ได้แบบ คุยกันอะไรอย่างี้ใช่ไหมใช่ครับคุยหลังจากที่แบบว่าตอนเขาเปิดวงแล้วก็ไปมอบช่อดอกไม้ใช่ครับผมแล้วก็เป็นช่วงที่เรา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 มีภารกิจกันทั้งคู่แบบนี้ครับอะไรอะไรที่ทำให้เรื่องคุยกับเขารู้สึกว่าสบายใจถึงอยากคุยมาก่าเรื่องงานน้องก็เป็นคนนิสัยดีนะครับน้องก็เป็นคนนิสัยดีแล้วก็อัธยาศัยดีครับส่วนใหญ่คุยอะไรกันครับอะไรนะครับที่ไม่ใช่เรื่องงานอ่ะคุยเรื่องความเป็นห่วงกันนะอเพราะว่างานเยอะทั้งคู่ ถ้าเกิดใครเป็นสายของการแบบทํางานเกี่ยวกับเรื่องการร้องเพลงอีเวนต์เแบบนี่ยช่วงพฤษภาเอ้ยพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยเป็นช่วงหน้าง,งานเลยดังนั้นก็ต้องเป็นห่วงเรื่องสุขภาพเราก็อัปเดตแบบเกี่ยวกับงานของเขาเราก็เห็นว่าเองเขาก็แบบมีการแบบเรื่องเส้นเสียงอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นห่วงแล้วตัวเราก็พรมงานหนักอะไรอย่างเงี้ยครับก็คุยกันเรื่องสุขภาพมากกว่าว่าไหวไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คุยเรื่องงานเพราะว่า พอพอเห็นตัวโครงสร้างงานของเขากับโครงสร้างงานของเรามัน่าสนใจมากในการแมทชิ่งกันแล้วเผื่อจะแบบสารต่อเรื่องศิลปวัฒนธรรมอะครับอาจจะมีโปรเจกต์แบบได้ชมกันในอนาคตที่แบบเป็นการทํางานเกี่ยวกับเรื่องศิลปวัฒนธรรมทั้งฝั่งอีสานแล้วก็ฝั่งของภาคกลางจริงๆมาเริ่มคุยมาเริ่มคิดก,กันเลยค่ะค <laughs> ุยแล้วคิดไหมครับ มันก็คุยเร็วเอยู่นะครับที่เรามันก็เร็วข่าวมันโดดเร็วมากอะไรนะครับข่าวมันกระโดดไปเร็วข่าวมันกระโดดเร็วมากอ่ะแบื่นั่นแหละครับผมเออแต่ก็ก็ยังเป็นคุยการเป็นรู้สึกดีๆกันไม่ไม่ได้อย่างแบบพี่ถามตรงนี้เราเคิร์กเฉิมไหมเพราะดูเราเหมือนลิ้นพันกันแล้วนะอะไรนะเราเคิร์กเฉิมไหมปกติเราเป็นคนตอบช้าๆารอพี่ตอบผมเป็นคนตอบช้าๆนี่ไงเรารู้สึกเราอนลิ้นเราจะออกหอแล้วเนี่ยมันก็ต้องคิดหน่อยไงเพราะว่ากลัวเออเพราะคนี่ขนาดแบบว่าแค่ข่่าาวว แป๊บเดียวยังไปไกลขนาดนี้เลยใช่ไหมนี่แบบหนักันขนาดนี้จะตอบก็ต้องแบบคิดนิดนึงอี่นีเราได้คุยกับน้องมาพข่าวมันแบบว่าคนคิดไปไกลไปไกลคุยครับเขาว่ายังไงบ้างเขาก็เอ่อจริงๆน้องยุ่งกับแต่เรื่องงานเราก็เลยบอกว่าถ้าเกิดเห็นข่าวอย่าไปอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเราเรากลัวเรื่องแบบปัจจุบันแบบคอมเมนต์ทุกอย่างมันแบบฮาร์ดคอร์มากอะแต่เราเข้าใจได้ทุกคนแบบเต็มที่กับการแสดงความคิดเห็นแล้วความประหลาดก็คือ ตั้งใจทาเวลาตั้งใจทํางานนะแบบศิละปะวัฒนธรรมเนี่ยไม่ค่อยเป็นข่าวเลยเออแต่พอเป็นข่าวแบบว่าเรื่องแบบนะเอ่อสีชมพูแ้อนนึงปุ๊บโอ้โหเร็วรวดเร็วมากเลย,เลยนะอยละไรแบบนี้แล้วตอนนี้เราสีชมพูที่เป็นข่าวข่าวลงไหมก็ผมไม่ได้ปล่อยเพยงลงรักมานานแล้วนะก็ะช่วงนี้ก็ร้องเพงลงรักอยู่แล้วเรารักเขาไหมรักใครครับนุกเกอร์รักแบบไหนให้พี่หยับตรงนะถาหยตรงแลนะพี่จะถามกลาง ขอเป็นกลางๆไว้ก่อนนะครับผมอ่ะพี่แล้วพี่ถามจริงกันพอข่าวมันไปไกลแล้วสําหรับเราสองคนมันเกิดคําว่าพี่น้องมาหรือว่ายังไงอ่อมันยังมันยังโฮไว้เหมือนเดิมอะครับคือคือข่าวไม่ได้พุชให้ทุกอย่างมันมันแย่ลงหรือว่ามันดีขึ้นนะครับคือคือทุกอย่างมันยังแบบเป็นสถานะที่ยังเรายังคุยกันอยู่พยังมีโอกาสพัฒนาเรเนชั่นชิกใช่ไหมคะมีโอกาสที่จะพัฒนาไหม ต้องลองถามน้องด้วยผมพูดคนเดียวเลยอ่ะเขาพูดเป็นละเมื่อที่พี่แล้วเขาเดินสายอะไรนะเขาพูดเป็นละเมื่อที่พี่แล้วอ๋อครับผมอยากด้านนั้นลองลอง,ลองถามฝั่งน้องดูว่ายัางไงอนะไรแบบนี้ยเพราะจริงฝั่งเก่งก็คือก็ประมาณนี้เพราะตอนนี้คือเป็นช่วงหน้างานแล้วเราก็ยุ่งยุ่งกันทั้งคู่แบบนี้ครับอ,อย่างพอเรามีข่าวด้วยกันเนี้ยคอมเมนต์ที่ด้านล<อ>่างมีผลต่อความสตะพันตรงไหมอ่อไม่คิดว่าไม่มีครับเพราะาเราเจอแบบคอมเมนต์เราเราเหมือนกับ มีภูมิต้านทานอะแต่แค่เรารู้ตัวว่าอย่าเข้าไปอ่านเพราะว่าอ่านเพื่อเริ่มมันจะจิตตกไงแต่พี่เพื่อนแบบพยายามส่งข้อมูลนะแบบว่าส่งข้อมูลมาว่าคอมเมนต์ประมาณไหนแต่เราบอกว่าอย่าพูด,ดว่าแบบไม่งั้นเราจะเครียดอ่ะเพราะว่าเราแบบต้องทําอย่างอื่นอีกเยอะไงเออแล้วช่วงปลายปีแบบเนี้ยเราต้องใช้พลังงานเยอะมากในการทํางานแบบเนี้ยครับผมมีทั้งคนเข้าใจและไม่เข้าใจเราเข้าใจอะเงี้ยก็ยืนยันว่าเราสนิทกันจริงไม่ใช่ทำคอนเทนต์เพื่อที่จะอะไรใช่ไหมใช่ครับส,สนิทไม่ยังไม่สนิทมากครับ อยากอร์เซ็นสนิทกี่เปอร์เซ็นต์อะไรนะครับทีาดวไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์สนิทกี่เปอรเซ็นต์เอาเป็นห้าสิบห้าสิบไหมครับผมห้าสิบ้าสิบนี่คือพี่หรือน้อยเหรอระหว่างเป็นพี่น้องหรือเป็นแฟนห้าสเนี่ยห้าสิบห้าสเนี่ยระหว่างเป็นพี่น้องหรือเป็นแฟนไม่รู้ห้าสอนาคตจะพัฒนาเราก็อนาคตอาจจะพัฒนาได้เราไม่ติด ยังไม่ติดยังไม่ติดแต่ว่าไม่มีข่าวอาศาศา่ะสอนยอมบอกว่าออถ้าเราสองคนเป็นแฟนกันน <c oughs> จะมีนักเรารุ่นพุ่งรุ่นใหญ่เขาเสียใจ,จตรงนี้เราสึกอย่ข่าวแบเอ,อีอผม,ม่เหมือนที่เก่งบอกไงคือ,ค,อคือน้องเป็นคนที่อยู่ในในหมดที่แบบในฝั่งหมอลำอ่ะเขาเป็นคนที่แบบฮอตมากใช่ไหมซึ่งเราเข้าใจได้ว่าเขาเขาเราไม่รู้อ่ะเรื่องเรื่องเรื่องจริงๆว่าจริงๆเรามีอะไรหรือเปล่าใช่เพราะว่าเราเราไม่ได้ไปก้าวไก่ว่าเฮ้ยมีคนคุยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกอ่ะแล้วตอนนี้เราถามยังว่าถามอะไรว่าเขาโสดไหมอะไรนะครับถามตรงเลยถามว่าอะไรนะถามว่าถามาโสดไหมเอยังไม่ถามเลยผมผิดไหมเนี่ยเราตัวหรือว่าเราเรากลัวคาตอบหรือว่าเรากลัวอะไรตอนแรกอ่ะไม่คิดว่าข่าวจะมาขนาดนี้ไงเออเราก็เลยคุยเฉยๆแต่เราแบบยังไม่ได้คิดถึงแบบสเต็ปถัดไปอยู่เนี่ยครับผมแต่พอตอนนี้พอเห็นข่าวก็ก็มีการคาดเดาบ้างแต่ก็ เราก็ไม่รู้มันเรื่องเรื่องของบุคคลที่สามเนาะอาจจะต้องเรื่องนี้ต้องไปถามฝั่งของของน้องหรือหรือคนที่คาดคะเนเอาอะไรแบบนี้แต่ตัวเราก็มีโอกาสได้เข้าแบบคอมเมนต์แล้วคิดว่าคาดคะเนว่าน่าจะเป็นใครก็คิดอยู่อเราก็รู้เหมือนกันว่าไม่ผมเดาเอาต้องก็คือหลังจา่นี้ไปก็คือจะไลน์ไปถามน้องว่าโสดไหมเฮ้ยอันนั้นเก่งโสดไหมผมลหรครับผมโสดครับคือบอกน้องให้ทราบรือว่าเราโสดผมโสดครับอันนั้นถ้าไหนยคนจะเชียพูดเลิกรักเหรอ ถ้าหลายคนจะเชียร์คู่เราให้แบบว่ามามีผลงานเอกกันอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมโอเคครับเพราะว่าจริงๆเราเป็นศิลปะวฒนธรรนทัน้งพู่นะครับก็อยากมาร่วมงานกับน้องอยู่ครับผมแล้วก็ล่าสุดไปงานหมอลำเนาะเราเห็นด้วยความอลังการนะเวทีต่างๆหรือว่าแฟนสีและความทุ่มเทของทีมงานทุกๆคนนะเอ่อถ้ามีโอกาสก็อยากจะขึ้นไปแจมอีกสักครั้งหนึ่งหรืออีกหลายๆครั้งนะครับผมสุดท้ายแล้วถ้าสมมติถ้าน้องประโสดเรารู้สึกยังไงคำตอบนี้ ไม่ตอนนี้เราเราเรา,เรากำลังคุยอยู่ไงเออเรากำลังคุยอยู่